สวัสดีพี่น้องวันนี้ยายทองมาจะพาไป เฮ็ดปลาเผานะคะ มีสเต็กย่างพร้อมนะคะ ไปเมืองกันเลยค่ะ ตอนนี้โตนดอกกุหลาบหนาวปานนี้ก็ยังอยากออกดอกอยู่เนาะโอ้ อยากให้เจ้าของได้ชื่นชมอยู่เนาะ นี่กุหลาบเหลือง เบิ่งกุหลาบชมพูข่อยพี่น้อง ใบบ่เหลือ ยังอยากออกดอกอยู่ มื้อนี้มีแดดเด้อมันไทยพี่ให้น้องมึง เออตะลิตนแต่ใบบ่มี เออ นี่พี่น้องมื้อนี้จะเฮ็ดปลาเผาเกลือนะคะคล้ายๆกับปลานิลนะคะพี่น้อง แล้วก็มีสเต็กสองชิ้น ไส้กรอกไวน์แดงหก อัน บักเกาลัดนี่ก็จะใส่เตาอบเอา ช่วงนี้เป็นหน้าช่วงเกาลัดเด้อพี่น้องเกาลัดออกหลายหลาย ก็เก็บหน้านี่แหละ แต่บ่ได้ไปเก็บนำเพิ่นอันนี้ซื้อเอาแล้วพี่น้องโลหนึ่งเจ็ดยูโร อันนี้หมักมัสตาร์ดแล้วเด้อพี่น้องจะเตรียมไปย่างแล้วนี่ เอาสมุนไพรหน่อยมาโรยพร้อมใส่กรอกนี่ ปลานี่ก็อาบเกลือแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะไปย่าง นี่ยังมีฮอดขนมปังก้อนหนึ่งนี่ขนมปังอีหยังอีกนี่ มินิบาร์บีคิวน้อยพี่น้องนี่ถ้าผลของการ หมักโดยมูสตาร์ดนะคะเวลาเอามาย่างมันจะบ่แห้งนุ่มนะคะ เนื้อจะนุ่มน้ำพร้อมแล้วก็บ่แห้งดำติดกรอบนะคะพี่น้อง อีกจักหน่อยใกล้สิได้กินแล้วนี่ มื้อนี้มีแดดแต่หนาวอยู่ค่ะพี่น้อง เห็นแดดบ่ได้ พ่อใหญ่พ่อบ้านอยากมาย่างเลย เอาบ่ได้กินดนละ แต่สองเดือนละมั้งบ่ได้ย่างเลย ปลาปีนออกมาแม่สีสวยเลยบ่บ่มีสีใหม่เลย ถ้ามาตัด ย่าง ไส้กรอกไวน์แดงนะพี่น้อง นี่เป็นไส้กรอกของฝรั่งเศส อันนี้กับปลานิ่นทะเลฝรั่งเศส เอามาเผาเกลือ บ่มีปลานิ่นแบบไทย ดัดแปลงเอาเนาะพี่น้อง เอาปีนท้องนะบัดนั้นนี่ กินแล้วกินเที่ยงมื้อนี้เด้อพี่น้องจะมีเส้นขนมจีนแห้งเอามาต้มแล้วนะคะพี่น้อง ก็จะอันนี้แจ่วตำเองนะคะแจ่วอัน บักพริกดิบแก้วฟ้าผ่านะคะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวกับ น้ำปลา อันนี้ผักที่จะกินแก้มนะคะกินกับ นี่ผักกาดแก้วผักแพรวแล้วก็แตงกวานะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องปลาที่เผาออกมาแล้วนะคะ เนื้อปลานี่แซ่บนะคะ เป็นปลานิลทะเล อันนี้ว่าจะกินมื้อถัดไปนะคะพี่น้อง มื้อนี้กินแต่แค่ปลาเผา กับพันผักห่อผักนี่ก็พอแล้วนะคะกินแค่สองคน แต่ว่าอันน้ำจิ้มของพ่อบ้านเพิ่นจะเฮ็ดเองนะคะ เป็นมายองเนสค่ะ น้ำจิ้มส่วนตัว ต่อไปก็จะเป็นแก๊สเคล็ดลับการอันจะอบบอกเกาลัดเด้อพี่น้องก่อนที่จะอบนี่ก็ต้องเอามีดมาผ่า ผ่าเป็นแสกเป็นสี่เหลี่ยมนะคะผ่าออกมาแบบนี้ เวลาเราไปอบแล้วมันจะสุกดี อบประมาณสามสิบนาทีเด้อพี่น้องอบอันใส่เตาอบ ความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ พอข้างในมันสุกมันก็จะ แกะออกง่ายถ้าเวลาเราผ่าผ่าเปลือกเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นพึ่งออกมาเป็นคือดอกไม้เป็นคือดอกจอกนะคะแล้วก็แกะออก ก็คือกินได้เลยนะคะ เกาลัดใหม่ๆสุกหอมนะคะพี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง วิดีโอนี้ยายทองมากับลาพี่ลาน้อง ไปด้วยการอบเกาลัดนะคะ ขอให้ผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุข สมหวังนะคะเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ